ความรักของคนที่กำลังจะผิดหวังมักจะเจอหนึ่งสิ่งนี้ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่ารักของฉันเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้แล้วหรือเปล่า จะเดินต่อหรือจะหยุดดี หรือจะถอยดี หรือจะวิ่งหนี หรือจะวิ่งตาม นี่คือสิ่งที่คนไม่เคยเป็นไม่รู้หรอก ใครไม่เคยเข้าไปอยู่ในความรู้สึกแบบเนี้ยจะไม่เข้าใจหรอก มันจะมีอะไรเข้ามาในหัวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ แทบทุกวินาที ผมเลยอยากจะมาบอกคลิปนี้ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่คุณสังเกตได้ และคุณกำลังจะเจอด้วย และคุณบางคนอาจจะเจอไปแล้วด้วย นั่นก็คือความคลุมเครือในชีวิต คุณไม่ต้องไปรอรู้ตอนจบนะครับว่าความรักของคุณนั้นจะผิดหวังสิ้นหวังหมดหวังหมดกำลังใจไปต่อไม่ได้ อันเนี้ยคุณไม่ต้องไปรอถึงตอนนั้นเลย ถ้าเกิดคุณสังเกตอาการที่ผมบอกไปก็คือความสัมพันธ์ครับ ถ้าเกิดตอนเนี้ยคุณคุยกัน ตั้งแต่แรกคุยกันดูดีจังเลย คุยกันต่อเนื่องมาคนเนี่ยคุย2ปี3ปีเลยนะ แต่ไม่มีสถานะ ความสัมพันธ์ให้คุณเลยอะผู้ชายไม่ได้บอกเลยว่า คุณคือเพื่อนพี่น้องพี่สาวน้องสาว หรือว่าเป็นแฟน หรือว่าเป็นกิ๊ก ถ้าเขาไม่มีสถานะอะไรให้คุณเลย นั่นหมายความว่า คุณกำลังใกล้สู่ความรักที่ผมบอกแล้วก็คือความรักของการผิดหวัง ฟังแล้วอาจจะดูเจ็บครับ แต่เจ็บแล้วมันจะจบตอนนี้ ดีกว่าคุณจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ จนคุณรู้สึกว่าคุณหลงไหลเขาสุดๆแล้วคุณให้เขาได้ทุกอย่างแล้ว แล้วถึงตอนนั้นคุณก็จะผิดหวัง โอเค มันอาจจะไม่ใช่ทุกคู่นะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยว่าไม่ต่ำกว่า 90% จะเจอลักษณะนี้อย่างแน่นอน วิธีแก้มีไหมโค้ชเอ็ม วิธีแก้ 10% ที่ฉันจะต้องได้ผู้ชายคนนี้มีครับ วิธีแก้ง่ายมากครับ แต่หมายถึงว่าคุณทำง่าย แต่เขาจะยังรักคุณอยู่หรือเปล่า เขาจะเลื่อนสถานะให้คุณหรือเปล่า อันนี้ผมไม่กล้าฟันธงนะ แต่บอกได้เลยว่าเป็นวิธีง่ายที่คุณทำได้ นั่นก็คือคุณจะต้องเริ่มพัฒนาเสน่ห์ของตัวคุณเองครับ และผมก็มักจะชอบพูดกว้างๆเสมอ แต่มันได้ผลนะครับ ก็คือ 1 สวยขึ้นครับ คุณทำตัวเองให้สวยขึ้นสิ ยังไงก็ตาม ไปแต่งหน้าทำผม ไปเรียนคอร์สอะไรก็แล้วแต่คุณ หรือข้อ2ครับ รวยขึ้นครับ ทุกคนทำได้ไหม ทำได้มาก ทำได้น้อย อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่การมองตลาด อยู่ที่การที่คุณฝึกฝนพัฒนา จนไปถึงการขายที่ดีมากๆ หรือข้อที่3ครับ ดังขึ้น ก็คือคุณต้องดัง แต่วงเล็บในทางที่ดีด้วยนะ เมื่อคุณดังในทางที่ดีช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าออกมาเต้นแต่ว่าให้กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจผู้อื่น หรือออกมาพูดตลก หรือออกมาพูดความรู้แบบผมก็ได้ เมื่อคุณทำแล้ว คุณก็จะย้อนกลับไปว่า เฮ้ย คุณออกสื่อบ่อยๆ คุณก็จะดูดีขึ้น อ้าว ก็ต้องมีงานเข้ามา อ้าว ก็ต้องมีเงินเข้ามา เห็นไหมครับ มีสปอนเซอร์เข้ามา คุณก็จะดังขึ้นอีก คุณก็จะรวยขึ้นอีก คุณก็จะหน้าตาดีขึ้นอีก เห็นไหมครับ มันดูทำง่ายไหม ก็ทำง่ายเนาะ ถ้าเกิดคุณตั้งใจทำ และต่อเนื่องเท่านั้น คนส่วนใหญ่อะตั้งใจทำแต่ไม่ต่อเนื่อง อันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ดังนั้นนี่คือความรักที่กำลังจะหมดหวัง สิ้นหวัง คุณจะเจอหนึ่งสิ่งนี้แน่นอน แต่ก็มีวิธีแก้ที่ผมบอกไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ